สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนนะคะก็ถามถึงแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอานอกจากแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญแล้วนะคะพี่น้องมื้อนี้แอดก็นำความฝันมาเว้าสู่ฟังคือกันพี่น้องแอดก็ฝันคือกันนะคะหลังจากที่แอดได้เว้าความฝันสู่พ่อแม่พี่น้องฟังในคลิปแรกนะคะมื้อนี้แอดก็มี ความฝันเพิ่มเติมแล้วก็ได้เป็นตัวเลขนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิสิเข้าหรือเปล่านะคะพี่น้องคะแอดฝันแบบนี้แอดก็เลยนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแบบนี้นะคะพี่น้องคะผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะพี่น้องเอามื้อนี้นะคะตัวเลขแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญนะคะแล้วก็แนวทางเพิ่มเติมของเบิ่งแล้วรวยนะคะตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะพี่คะกราบนมัสการค่ะ หลวงพี่คะ
ครับ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะหลวงพี่ วันนี้มาตามแนวทางของงวดมือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะหลวงพี่คะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าวิ่งวิ่งบน
ค่ะ
เก้ากับแปด
ค่ะ หลวงพี่คะ
ฮัลโหล
ค่ะ อ่าวิ่งบนเก้ากับแปดค่ะ
เก้าเจ็ด ครับ
ค่ะแล้วก็มีตัวใดนะคะจับคู่ค่ะ
คู่เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
วงกลมเก้าเจ็ด
ค่ะ
ทีนี้ล่างวิ่ง กับแปด
ล่างวิ่งเอียงก่อนคะหลวงพี่
กับแปด
เจ็ดกับแปดนะคะ
ครับวงกลมไปที่แปด
ค่ะ อ่าล่างนี้วงกลมไปที่แปดนะคะ
ครับ
ค่ะ
คู่แปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์
แปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์ค่ะ
ถ้า ถ้ามันมาเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
วงกลมไปที่แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
ครับ
เมื่อแล้วบ่คะหลวงพี่
ก็แล้ว
อ๋อ เลขน้ำมนต์หลวงพี่สิเฮ็ดมื้อใดนะคะหลวงพี่คะ
โน่นแล้ววันที่สามสิบ
อ๋อเฮ็ดวันที่สามสิบนะคะ
แน่น
จ้าจ้าหลวงพี่พอดี เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นถามหาเลขน้ำมนต์น่ะนะค่ะหลวงพี่
ครับครับ
จ้าหลวงพี่
เพราะว่า หลวงพี่ที่ได้ กับวัดศรีสะเกษเด้
สิไปศรีสะเกษติคะบัดนี้มื้อใดคะหลวงพี่คะ
มาสิกลับมาอื่นฮื้อนี่ล่ะ
อ๋อค่ะค่ะหลวงพี่
เพราะอ่าเพราะว่าทางนู้นเจ้าโทษต่าง มันบ่มีพระอยู่วัด
ค่ะ จ้า
นำศพพระนำ
อืมจ้าก็เลยว่าสิได้กลับศรีสะเกษว่าติค่ะ
แม่นตอนแรกก็ว่าสิจำพรรษาอยู่นี่ล่ะต้องสิบ่ได้จำหรอวะคือ
เขาเจ้าโทรนำเพิ่นโทรนำว่าติค่ะหลวงพี่
แม่น
อืม ค่ะ
อืม น่าสิได้กับวัด เจ้าของคนละเมื่ออื่นมาฮื้อนี่ล่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะหลวงพี่ได้ค่ะหลวงพี่
อืม เมื่อคืน ขึ้นหลวงพี่ก็ได้ห้าสิบบาทดีละ
โอ้ อันเล่าปะคะหลวงพี่คะ
แม่น
โอ้ แต่ว่าทั้งลาวทั้งน้อยนี่คล้องแชมป์เลยนะหลวงพี่ เขาดีอยู่
แม่น
ค่ะ
รอกันน้ำมนต์รอวันที่สามสิบนั่นแหละกันน้ำมนต์
อ๋อคันน้ำมนต์นี่ก็สิได้ไปเฮ็ดอยู่วัดเจ้าของศรีสะเกษเป็นต้นนะคะแม่นบ่คะหลวงพี่คะ
แม่นแม่น
จ้าหลวงพี่ เอา
อ่า
ค่ะกสิทาพุลาวันที่สามสิบเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
ครับครับ
ค่ะหลวงพี่ขอบคุณหลวงพี่นะคะ
จะสรุป จะสรุปอีกทีแค่นั้นแหละสามสิบนั่นแหละ
อ๋อสามสิบพร้อมคันน้ำมนต์นะคะ
ครับครับ
จ้าได้ค่ะหลวงพี่ ขอบคุณหลวงพี่ค่ะ
อ่าอ่า อ่าเจริญพร
กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขต่องวดนะคะจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะพี่น้องคะมื้อนี้หลวงพี่ขุนหาญแล้วก็ นำตัวเลขมาฝากนะคะ บนล่างหลวงพี่แล้วก็แยกให้นะคะพี่น้องคะเอาเข้ามาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขชุดบนของหลวงพี่ขุนหาญค่ะวิ่งบนเก้ากับแปดนะคะพี่น้องคะวิ่งบนเก้ากับแปดเน้นเก้านะคะพี่น้องคะวันนี้ตัวเลขจับคู่บนนะคะเก้าเจ็ด เก้าหกกับเก้าสี่นะคะพี่น้องคะเก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสี่ หลวงพี่แล้วเน้นเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อชุดบนนะคะเน้นเก้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะอ่าตัววิ่งนี่คือเน้นเจ็ดเอ้ยเน้นเก้านะคะพี่น้องคะ ล่างค่ะวิ่งล่างเจ็ดกับแปดนะคะวิ่งล่างเจ็ดกับแปดตัวเลขจับคู่ค่ะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านะคะหลวงพี่เราอ่าวงกลมตัวเลข ล่างเนี่ยตัววิ่งคือหลวงพี่เราเน้นแปดนะคะจับคู่เน้น แปดศูนย์นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอาในคลิปนี้นะคะนอกจากสิมีแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญแล้วนะคะอ่ายังมีแนวทางของเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะชุดนี้แอดฝันเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่แอดกับฝันแล้วก่อนหน้านี้นะคะหลังหลังจากประกาศผลแอดกับฝันแล้วนะคะแล้วก็เลยมาฝันเพิ่มเติมรู้สึกสิเป็นมื้อวานหรือมื้อก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวแอดแสพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเนี่ยพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะที่แอดฝันได้เป็นโตนะคะพี่น้องอันนี้ไม่ได้เป็นปริศนานะคะคลิปแรกแอดฝันเห็นรถฝันเห็นรถเจ้าของนะคะทะเบียนรถแอดนี่มันเจ็ดเก้าหนึ่งสี่นะคะพี่น้องคะทะเบียนเจ็ดเก้าหนึ่งสี่แล้วก็ฝันคล้ายๆว่ายืนเว้ากับอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะว่าเฮาสิเติมน้ำมันซ้ำนี่มันสิไปได้จักกิโลไปได้ขนาดใดว่าสั่นพี่น้อง ตอนแรกเนี่ย ว่าสามร้อยเจ็ดสิบว่าสั่นพี่น้องอันนี้ทั้งเห็นเป็นตัวพร้อมแล้วก็ได้ยินเสียงพร้อมนะคะสามร้อยเจ็ดสิบอันที่สองนี่ก็ฝันเห็นเป็นตัวแล้วก็ ได้ยินเสียงพร้อมคือหกแปดศูนย์ว่าสั่นพี่น้องคะอันนี้คลิปแรกนะคะที่แอดฝันนะคะตองวดพี่น้องอันนี้มือว่านมือก้อนนี่แอดก็ฝัน ฝันเห็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งพี่น้องเห็นเป็นตัวเลยนะคะแต่ว่าแอดบ่ได้ว่าตัวเลขชุดนี้มันสิออกเด้อพี่น้องเด้อเพียงแต่ว่าแอดฝันแบบนี้แอดก็เลยนำมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังแบบนี้พี่น้องแบบนี้นะคะแอดฝัน แบบนี้นะคะ ฝันเห็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าข้างในนี่บ่ได้เป็นแมวกวักนะคะบ่ได้เป็นน้องแมวนะคะพี่น้องคะบ่ได้เป็นแมวกวักแต่ว่ามีปุ่มขึ้นมาแบบนี้คือกันนี่พี่น้องนี่ปุ่มขึ้นมามันสิเป็นลักษณะแบบนี้ละเป็นเป็นแบบนี้เลยแต่ว่าข้างในนี่บ่มีอีหยังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสิเป็นแบบนี้ข้างในบ่มีอีหยังอันนี้ไอ้เราตัวอย่างมาให้เบิ่งซื่ออันนี้ตอนแรกเนี่ยที่ในความฝันแอดปุ่มแรกเนี่ยเห็นเก้าศูนย์ ปุ่มปุ่มทางนี้แอดเห็นเก้าหนึ่งปุ่มข้างล่างเนี่ยแอดเห็นแปดศูนย์กับแปดหนึ่งนะคะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งมันสิเป็นสี่มุมแบบนี้พี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นตัวเลขที่มันบ่ได้แม่นตัวเลขที่วิ่งนะคะมันเป็นตัวเลขที่หยุดนิ่งหยุดนิ่งเพียงแต่ว่าแอดแอดเลี้ยวไปมองนี้ก็เป็นเก้าศูนย์เลี้ยวไปมองนี้ก็เป็นเก้าหนึ่งเลี้ยวมามองนี้ก็เป็นแปดศูนย์มองนี้ก็เป็นแปดหนึ่งสิล่ะค่ะพี่พี่น้องคะตัวเลขสิเป็นออกประมาณสีเมจิกสีเมจิกสีน้ำเงินหรือว่าประมาณสีดำนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นสีแบบนี้ล่ะบ่เมจิกกับสีดำนี่ล่ะพี่น้องเห็นเห็นอยู่จุดมองเนี่ย จุดมองนี้นะคะแต่ว่าตัวเลขบ่ได้วิ่งนะคะตัวเลขนิ่งตัวเลขนิ่งเพียงแต่ว่าเฮายามเฮาโฟกัสเฮาโฟกัสจุดนี้ก็เห็นอยู่นี่อยู่เห็นนี่อยู่นี่พี่น้องแต่ว่าตัวเลขมันสิอยู่นี่ล่ะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งพี่น้องคะสิเป็นลักษณะแบบนี้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าข้างในนี่บ่มีอีหยังนะคะที่แอดฝันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ตัวเลขกับมีเขามีหลุดนะคะพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่าของอ่าทางเบิ่งแล้วรวยเนี่ยแอดก็บ่ได้บอกว่าตัวเลขแอดสิมาสิเข้าหรือว่าจังใดนะคะ พี่น้องคะเพียงแต่ว่าแอดฝันแบบนี้แอดก็เลยนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนฟังแบบนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ พี่น้องเอาสำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูล ตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ขุนหาญนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ